แท้แดนพี่เกลตอนนี้เราอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะคะวันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
เราจะมาซื้ออุปกรณ์การเรียน
เออซื้ออุปกรณ์การเรียนเนื่องจากว่าวันนี้วันที่
วันที่สิบสาม
ใช่แล้วพรุ่งนี้วันที่สิบสี่ใช่ไหมคะเราจะเปิดเทอมกันแล้วเดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์การเรียนกันเลย
ไป
นี่นะคะทุกคนตอนนี้พี่เกลลี่ไปเอารถเข็นมาแล้วนะคะน้องธันวาสวัสดีครับกันสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหาเครื่องเขียนของพี่เกลลี่กันนะว่าพี่เกลลี่จะซื้อแบบไหนนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่โซนเครื่องเขียนโซนนี้ก็จะเป็นพวกกาวพวกสกอตเทปนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นกัน
นี่ปากกาที่เกลลี่ใช้
อ้าว อ้าวปากกาที่เกลลี่ใช้เป็นแบบไหนคะนี่แท่งละยี่สิบเก้าบาททุกคนแต่ว่า
ใช้มาสามปีแล้ว
เออมันเขียนลื่นใช่ไหมลูกอ่าเอาหยิบมาเลยสักสองแท่งสามแท่งก็หยิบมาเลยโอ้ยมันเป็นคนละลายด้วยนะ เป็นคิตตี้นะคะแต่ว่ามีสองสีสองแบบแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้น่ารักมากหกสิบเก้าบาทแต่ว่าพี่เกลลี่ไม่ใช้เขาชอบใช้แบบนี้มากกว่านะทุกคนนี่แบบนี้ที่เขาใช้นะ
อะไรดีอ่ะ
ไปแล้วเอาอะไรอีกคะ
ปากกาแดงแล้วก็
มีปากกาน้ำเงินก็ต้องมีปากกาแดงปะ พอมีปากกาแดงแล้วก็ต้องมีลิควิดครับ ของเล่นไม่ได้ครับ <laughs> นี่นะคะทุกคนโซนปากกาแดงแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่ากลุ่มปากกาดินสอยางลบไม้บรรทัดนะซื้อห้าจ่ายแค่สี่ทุกคนโอ้เขามีโปรโมชั่นนะห้างสรรพสินค้าอันนี้นะอ่ะเราจะเอาไหนดีพี่เกล
อืมอันนี้ปากกาแดง
อ่ะเลือกได้เลย เออปากกาแดงอันนี้ก็น่าสนนะมันจะลื่นๆดีเหมือนกันนะอันนี้แม่ว่า เอาไหม
เอาเลย
แล้วก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นเป็นรุ่นแม่ใช้อะนะแม่จะใช้แบบนี้ทุกคน นี่แม่เกดใช้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ที่แม่เกดใช้ แล้วก็สมัยก่อนอันนี้ดังมากนะพี่เกลสมัยยุคเก้าสิบเนี่ยอันเนี้ยแม่ชอบใช้มากเนี่ยสองอันเนี้ยคู่กันลื่นๆเลย
ใช่
โอเคค่ะทุกคนพี่เกลลี่เลือกปากกาแดงได้แล้วต่อไปนะคะลิควิดกับไม้บรรทัดแต่ทำว่าเจออะไรว้าวกบเหลาดินสอเหรอคะโอ้โหแต่สมัยนี้พี่เกลลี่ไม่ได้ใช้แล้วพี่เกลลี่ใช้เป็นลิควิดแทนนะทุกคนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นลิควิดนะ นี่ร้อยห้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะทุกคนอันนี้ก็ยังดีแต่ว่าเราจะใช้แบบไหนดีแบบนี้ไหมมันไม่เลอะ
ลิควิดขอเป็นที่กดได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้
มันกดนี่ไง
อ๋อลิควิดแบบกดอันนี้เขามาใหม่เหรอหรือว่ามัน
มาตั้งนานแล้ว
แม่เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้นะเนี่ยอ่ะแบบไหนดีเลือกได้เลย
กดเอานี่แหละ
โอเค ลิควิดได้แล้วค้างไม้บรรทัดค่ะพี่เกล
เฮ้ยมันพัด ถ้าใช้เหล็กมันจะเป็นไรไหมอ่ะ
ไม้บรรทัด ได้แต่ถ้าเหล็กมันก็จะทนนะมันดีมากเลย
เอาสีอะไรดี
อันนี้สำหรับนักเรียนนะทุกคนอันนี้สำหรับครูเอาไปจัดการนักเรียน
เออใช่อันนี้ครูโรงเรียนจะต้อง
<laughs> ยาวมาก นี่นะคะสรุปว่าเกลลี่เลือกเป็นแบบนี้นะคะทุกคนยี่สิบห้าบาทแต่ว่าเอาลายแบบนี้มา หลังจากที่เกลลี่นะคะเลือกไม้บรรทัดได้แท้ๆลูกลูกพนักงานมาแล้วเอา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  นี่ทุกคนอันนี้เป็นแบบกระปุกใหญ่เลยสองร้อยสี่สิบเก้าบาทคุ้มมากนี่สำหรับเด็กเด็กเล็กๆนะคะใช้ดินสอ นี่ประมาณนี้เลยมีสติกเกอร์ด้วยอะทุกคน
นี่เหร
มีหลายลายใช่ไหมครับใช่มันน่ารักมาก อ่ะทุกคนตอนนี้เรามาเลือกสีนะคะนี่เราจะใช้แบรนด์ Master Art ทุกคนใช่ไหมพี่เกล
อ้าวทำไมนี่มัน
อันนี้
อันนี้มันสามสิบหกอันนี้มันถูกกว่า อันนี้สี่สิบแปดสีอ่ะ
อ๋อมันไม่มันคนละแบบเนี่ยอันนี้มันได้เต็มเต็มไม้ไงแต่อันนี้มันได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
นี่ไงแล้วแต่เราว่าจะเอาแบบไหนพี่เกลจะเอาแบบไหน
เอาแบบนี้
เอาแบบนี้เหรออันนี้ได้กี่สีคะสามสิบหกเหมือนกัน
สามสิบหกสี
อ๋อโอเคเอานี้เนาะเรียบร้อย อ่าต่อไปของธันวานะคะได้สมุดระบายสีแต่เป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ใครเคยเล่นบ้างแบบนี้เลยนะธันวาจะเอาไม้ไปขูดๆนะแล้วก็จะทำเป็นศิลปะอ้าวเอาไปเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายตังค์กันนะคะแต่ว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแม่จะเก็บถ่ายให้ดูสรุปที่บ้านนะโอเคตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะหลังจากที่เราไปห้างสรรพสินค้ามานะคะนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เกลลี่ซื้อมานะทุกคนแล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะน้ำยาย้อมผมนะคะปากกาที่ใส่บัตรนะคะแล้วก็จะมีช้อนกินข้าวมีของมากมายเลยเป็นเครื่องเขียนประมาณนี้นะทุกคน
และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเกลลี่นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆเปิดเทอมวันไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะคะ เกลลี่จะอ่านทุกคอมเมนต์เลย บ๊ายบาย